PlayStation ห้า นะครับ Spider-Man Special Edition นะครับ เข้ามาด้วยอาการเปิดเองอัตโนมัตินะครับ โดยที่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เวลาเราเสียบสายเนี่ยครับ เมื่อมีไฟเข้าเครื่องนะครับ ปล่อยทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะครับ เครื่องก็จะมีการเปิดเอง นั่นไงนะครับ จอย ไม่ได้เปิดนะครับ ทีวี ไม่ได้ตั้งค่าของการ H เอ่อ การเชื่อมต่อกันระหว่าง เอช ดี เอ็ม ไอ ของเครื่องกับทีวีนะครับ สาเหตุแบบนี้เนี่ยน่าจะเกิดจากการช็อตภายในตัวเมนบอร์ดนะครับ ทำไมเราทาง เอ่อ เราถึงมั่นใจในตรงนั้นนะครับ เพราะว่าถึงแม้ เอ่อ ไม่ได้เปิดเครื่องด้วยจอย ไม่ได้เปิดเครื่องด้วยทีวีนะครับ เดี๋ยวให้ดูจากตรงนี้ดีกว่านะครับ เวลาเราการตั้งค่านะครับ ตั้งค่า ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ ให้เราลองไปตั้งค่าตรงนี้ลองดูนะครับ ระบบนะครับ แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เปิดการใช้งานอุปกรณ์ เอช ดี เอ็ม ไอ เป็นการลิงก์อุปกรณ์ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ตรงนี้เนี่ยให้เราลองปิดลองดูนะครับ เพราะว่าทีวีบางรุ่นนะครับ สามารถใช้รีโมทของทีวีบังคับให้เครื่อง PlayStation ห้า เปิดได้โดยใช้คำสั่งโดยใช้ผ่านสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ แต่ในกรณีนี้นะครับ มันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ เพราะว่าปิดแล้วนะครับ หรือว่าถอดสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ออกไปแล้วก็ยังมีการเปิดเครื่องอยู่เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราลองถอดสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ออกดูนะครับ นี่คือ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ถอดออกแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเราปิดเครื่อง สมมุติเราปิดเครื่องโดยใช้มือปิดนะครับ กดปุ่ม power ค้างไว้ สอง ครั้งนะครับ อ่า ได้ยินเสียง สอง ครั้งก็ปิด ก็ปล่อยมือนะครับ เครื่องมันก็จะปิดตัวลง ไฟสีขาวจะกระพริบนะครับ จอยปิดอยู่นะครับ เห็นไหมครับว่ามันเปิดเครื่องเองอัตโนมัติ อาการแบบนี้นะครับ ส่วนมากเกิดขึ้นด้วย เอ่อ เพราะว่ามันมีการช็อตอยู่ภายในตัวเมนบอร์ดนะครับ เดี๋ยวเราแกะเครื่องตรงนี้ให้ดูนะ ดูจากตรงนี้นะครับ เราจะมองเห็นร่องรอยของ ความชื้นที่เกาะอยู่ นะครับ เพราะว่าที่บ้านเลี้ยง แมว นะครับ น่าจะมี แมวฉี่ใส่เข้าไป นะครับ ปกติวางเครื่องแบบนี้เป็นการวางตั้งนะครับ เพราะฉะนั้นด้านนี้ก็คือด้านที่ติดกับพื้นนะครับ เมื่อไหร่ที่มีความชื้น เมื่อไหร่ที่มีน้ำหรือว่าของเหลวนะครับ หยดหกใส่เข้าไป นะครับ แล้วมันก็จะเกิดอาการช็อตเกิดขึ้น โชคดีที่เครื่องยังเปิดได้ แบบนี้นี่ถ้าสมมุติว่าเจอปัญหาแบบนี้ ให้รีบ นะครับทำการแกะเครื่องแล้วก็เช็คลองดูภายในตัวเมนบอร์ดว่ามันมีอะไรช็อตหรือเปล่านะครับ ไม่งั้นจะเสียหายไม่ไปมากกว่านี้ นะครับ